สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่อง ไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูต้มจืดใส่ดอกไม้จีนนะคะ เรามาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือขาดไม่ได้ค่ะ หมูสับ เราจะใส่หมูสับด้วยนะคะ และเต้าหู้ฟองเต้าหู้นะคะ อันนี้เขาจะทำเป็นแบบแห้งมานะคะ เราเอามาแช่น้ำไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ <laughs> ดอกไม้จีนนะคะ แล้วก็เห็ดหอมแห้งเหมือนเดิมนะคะ เราล้างทำความสะอาดก็มาแช่น้ำ ห้า นาทีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ผักชีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ก็จะมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ ก็คือเป็นคนอนะคะ คนอต้มจืดนะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะแถมไอ้นี่มาให้นะคะ เป็นสาหร่ายนะคะ แล้วก็ เส้นนะคะ เส้นคือเราเอาไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยผักนะคะ อันนี้เราไม่มีผักกาดขาวนะคะ เรา ทีนี้ก็จะมีซอสหอยแล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ในนี้ก็ <laughs> รสดีนะคะ รสดีตามด้วยชูรส น้ำตาล แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ขั้นตอนแรก นะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูก่อนนะคะ นี่เป็นหมูสับนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องที่เราปรุงใส่กันเรียบร้อยไว้นะคะ เราจะเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ซอสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะหมักหมูก่อนนะคะ ให้รสชาติของหมูหมูเรานัวแล้วก็แซ่บกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะ หมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใส่กระเทียมนะคะ รากผักชีนะคะ แล้วก็ คนอรสหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราต้มน้ำไม่ต้องเดือดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นหมูเป็นก้อนนะคะ เราจะไม่ให้น้ำเดือดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่หมูลงไปเลย จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราปั้นหมูเป็นก้อนใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ เราอย่าเพิ่งคนนะคะ จนหม้อเดือดเราถึงจะคนนะคะ ถ้าเราคนเดี๋ยว หมูของเราก็จะมีกลิ่นคาวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากหมูของเราสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถคนได้เลยนะคะ คนเข้ากันก่อนนะคะ พอเราคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยนี่เลยนะคะ สูตรเด็ดของเรานะคะ ดอกไม้จีนค่ะ แล้วก็ เห็ดหอมนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เราก็จะตามด้วยฟองเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็คนนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้สุกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยผักกับเส้นนะคะ หลังจากที่เราใส่เห็ดหอมแล้วก็ ดอกไม้จีนแล้วก็ฟองเต้าหู้สุกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตามด้วยนี่เลยนะคะ เป็นผัก อันนี้เราใช้กะหล่ำนะคะ เพราะว่าเราไม่มีผักกาดขาวนะคะ เราสามารถใส่แทนกันได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็คนนะคะ เราจะ ผักเราจะไม่ต้มให้สุกเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เส้นไปเลยค่ะ ใส่เส้นตามลงไปเลยนะคะ เส้นนี้เราแช่น้ำแล้วนะคะ ใส่แล้วก็คนค่ะ รอประมาณสองนาทีนะคะ ผักของเราก็สุกได้ที่นะคะ เราก็จะตามด้วยผักชีต้นหอมแล้วก็ ขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ เป็นสาหร่ายนะคะ ใส่ลงไปเลยในหม้อเลยค่ะ ใส่เสร็จเราก็คนนะคะ พอผักสุกเรียบร้อยเราก็ รอชิมนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็คือต้มจืดใส่ดอกไม้จีนนะคะ แล้วก็และเราก็ใส่หมูสับเพิ่มเข้าไปนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ไอ style ของเราเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใคร สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ